โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับหลังจากที่ทุกคนนะครับได้ดูนะครับคลิปนะครับเนาะก็หลายคนน่าจะรู้แล้วนะครับว่าตัวละครไฮเดรนเยียเนี่ยนะครับทำแต้มไป700ล้านนะครับก็นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับนี่เลย มาดูที่สนามแข่งนะครับสนามแข่งนะครับนี่เลยนะครับ นะครับมาดูที่สนามแข่ง นะครับแล้วก็นะครับมาดูที่สนามแข่งนะครับ ภูเขามังกรนะครับก็ตอนนี้นะครับมันยังขึ้นอยู่699ล้านนะครับแต่มีคนเล่นได้700ล้านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่า มาแรงมากเลยนะสำหรับตัวละครไฮเดรนเยียนะครับเป็นตัวละครเกรดนะครับ epic นะครับเกรด epic เองนะครับเป็นเกรด epic เท่านั้นนะครับนี่นะครับซึ่งน่าจะเป็น มาช่วงแบบ ก่อนดอกบัวจะมาอีกนะครับเนาะก็นี่ตบดอกบัวไปแล้วนะครับเหมือนแบบลูกน้องตบ <laughs> เจ้านายไปแล้วนะครับเนาะก็ตบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับตัวละครไฮเดรนเยียนะครับผมเนาะก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมจะมาพูดนะครับก็คลิปนี้นะผมไม่ได้ อันนี้ในมุมผมนะผมไม่ได้ทำให้คือในความคิดผมนะคลิปนี้ผมไม่ได้ต้องการที่จะให้ใครแบบ มาอะไรแบบผมนะแต่ผมพูดอันนี้ให้ฟังเฉยๆนะครับก็ใครอยากรับฟังก็รับฟังนะครับใครแบบไม่เป็นไรก็ไม่ว่ากันนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะในมุมผมนะผมยังมองว่านะถ้าใครนะครับที่ไม่มีนะอันนี้เราพูดกันตรงๆเลยนะครับว่า ไม่มีนะครับตัวละครนะครับไฮเดรนเยียเลยนะครับหรือว่ามีตัวละครไฮเดรนเยียนะครับเนี่ย เอาไม่ใช่นี่มันป่วยเล้งนะครับไฮเดรนเยียแค่เวล7เวล8นะครับหรือไม่เกินเวล11เนี่ยนะครับ ในมุมผมนะถามว่าจะปั้นไปเล่นดีไหมสำหรับเซต700ล้านเนี่ยนะครับในมุมผมผมยังมองว่ายังไม่ควรนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะไปบอกท้ายคลิปว่าทำไมนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับสัตว์เลี้ยงฟีนิกซ์เนี่ยถ้าใครยังไม่ตันนะครับ ยังไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันเสียดายของ นะครับทำมาก็เล่นได้ด่านเดียวนะครับเนาะก็ยังไม่คุ้มเท่าไหร่สำหรับฟีนิกซ์นะครับแต่ผมก็ยอมรับนะครับว่าฟีนิกซ์เนี่ยถ้ามีตันใน ID ไว้ก็ดีนะครับเพราะว่าจากที่ผมสังเกตนะครับตอนนั้นก็จะเป็นฟีนิกซ์ผัด หมาป่าบ้างเซตผสมนะครับฟีนิกซ์ผัดพวก อะไรนะ ผัดพวกเจ้าป่านะครับเจ้าสาวป่าที่ได้อันดับดีๆในอาณาจักรล่มสลายตอนนั้นนะครับที่เขายังไม่ nerf นะครับแล้วก็ไปคู่ผสมกับหลายๆตัวเหมือนกันที่มันดีอะนะสำหรับฟีนิกซ์เนี่ยถ้ามีตันใน ID ก็โอเคนะแต่ถ้าตอนนี้นะถามผมนะตอนนี้ถ้าใครยังไม่มีตันก็ไม่ต้องรีบปั้นก็ได้ค่อยๆทำไปนะครับแต่ควรมีตันไว้ใน ID นะสำหรับตัวละครนกฟีนิกซ์แมกมาเนี่ยคือเห็นบ่อยมากนะครับเซตผสมสำหรับฟีนิกซ์นะครับเนาะในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นสมุนไพรนะครับถ้าใครที่ยังไม่มีนะครับยังไม่มีก็เหมือนเดิมก็ยังไม่ต้องไปเล่นเซตนั้นก็ได้นะครับไปเล่นเซตอื่นก่อนคือจริงๆแล้วเราไม่ต้องโฟกัสที่จะต้องแบบ อันนี้ผมพูดเลยนะอันนี้พูดกันแบบตรงๆเลยนะครับจริงๆแล้วเราไม่ต้องไปโฟกัสที่จะต้องเล่นเซตอันดับที่มันโหดๆอันดับเยอะๆหรอกเราไปเล่นเซตรองก็ได้ เราไปเล่น <coughs> เอาจริงๆแล้วนะครับเราไม่ต้องไปโฟกัสไปเล่นเซตที่มันโหดเวอร์ขนาดนั้นนะครับเราเอาเซตลองๆก็ได้อย่างนั้นเนี่ยเอกน็อกนะครับถ้าใครไม่มีเอกน็อกก็ใช้เป็น ซาเวลแทนก็ได้นะครับใช้เป็นบงบงหรือว่าใช้เป็นสติงเยลลี่แทนก็ได้นะครับเนาะอย่างหมู่บ้านเนี่ยถ้าใครไม่มีดอกบัวก็ใช้เป็นอะไรเนี่ยตัวละครทิรามิสุแทนก็ได้นะครับหรือจะเป็นเนี่ยพวกไทม์เนี่ยนะครับไทม์ก็มานะครับไทม์ผัดเนี่ย ผัดอะไร sugar grass ก็ได้นะครับอย่างภูเขามังกรนะครับถ้าใครไม่มีไฮเดรนเยียนะครับใช้เป็นดอกบัวก็ได้นะครับหรือใช้เป็นเนี่ยแสงจันทร์ก็ได้นะครับหรือไม่ก็คือเราใช้ตัวละครในเนี่ยนะครับที่มันติดอันดับเนี่ยก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปเซตที่มันแบบอันดับ1เท่านั้นนะเพราะว่าอันดับ1เท่านั้นเนี่ยบางเซตมันปั้นของเยอะนะครับปั้นของเยอะปั้นอะไรเยอะนะครับแต่สำหรับคนที่ สำหรับคนอันนี้ผมพูดนะสำหรับคนที่แบบมีสัตว์เลี้ยงฟีนิกซ์เนี่ยตันแล้วนะครับมีสมุนไพรตันแล้วนะครับแต่แค่ขาดแค่ไฮเดรนเยียเนี่ยประมาณเวล11 10 บาทก็ปั้นตันไปได้มาลองเล่นได้นะแต่ก็ผมยังไม่แนะนำเท่าไหร่นะก็ถ้าใครไม่มีอะไรที่มันตันเป็นหลักเป็นแหล่งเป็นหลักเป็นแหล่งเลยก็ไม่ต้องปั้นไม่ต้อง ไปลงทุนขนาดนั้นใช้เป็นดอกบัวแทนไปก่อนก็ได้เพราะด่านมันก็เล่นยากอยู่เหมือนกันนะไม่ใช่เล่นกันง่ายๆใช่ปะ ด่านมันก็เล่นยากอยู่เหมือนกันนะครับก็ สาเหตุนะสาเหตุนี่ก็เป็นช่วงท้ายคลิปแล้วมันมาแป๊บเดียว คลิปมาแป๊บเดียวก็เป็นคลิปพูดเฉยๆนะครับก็ สาเหตุนะครับที่ผมยังไม่แนะนำให้ปั้นนะครับเพราะว่าวันที่ 14 มกราคมเนี่ยนะครับเนาะก็จะมีตัวละครอย่างที่เรารู้กันนะครับเราก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับว่าคุกกี้ผู้รักษาที่เวลาเนี่ยจะ buff candy มาแล้วก็จะมีสัตว์เลี้ยงใหม่เข้ามาใช่ไหม ก็อย่างที่เราเห็นกันนะครับเนาะก็จะมีสัตว์เลี้ยงใหม่แล้วก็ candy ใหม่มาในมุมผมอ่ะผมคิดว่าตัวละครเดี๋ยวผมไอ้นี้ให้ก่อนนะ ผู้รักษามิติเวลาอยู่ใสนี่ อ่ะผู้รักษามิติเวลาหาย เฮ้ยมันครบพันแล้วนะผู้รักษามิติเวลา หาไม่เจอนะครับเดี๋ยวมาหน้านี้แล้วกันนะครับเนาะก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าผู้รักษามิติเวลาเนี่ยจะมีการ buff นะครับวันที่ 14 มกรานะครับผมคิดว่านะครับ Legendary buff มายังไงก็ต้อง ตบนะครับเซตผสมอยู่แล้วนะครับเผลอๆทำแต้มดีทั้งแดนหนึ่งนะครับดินแดนอาณาจักรดินแดนอะไรอ่ะบ้านต้อนรับฤดูหนาวอ่ะ M1 M2 M3 เหมือนเดิมอ่ะยังไงก็ทำแต้มดีอยู่แล้วนะครับในมุมผมนะไม่น่าจะเป็นเหมือนแสงจันทร์ที่แบบ buff มาแล้วไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับก็ผมคิดว่า candy มาสัตว์เลี้ยงมาถ้าไม่โหดนะครับก็จะทำให้ขายไม่ออกนั่นเองนะครับก็ในมุมผมผมว่ายังไงก็โหดนะครับก็ลองคิดกันนิดนึงนะครับอย่างวันนี้ก็วันที่4นะครับเหลือเวลาอีกประมาณ10วันแล้วนะครับก็ถ้าใครที่อยากจะปั้นมาจริงๆก็ลองทบทวนดูถ้ามีของเยอะก็ปั้นไปแต่ถ้าใครไม่ค่อยมีผมไม่แนะนำให้ปั้นเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวอีก10วันมันก็อัปเดตหน้าแล้วเราไปเก็บของรอแบบปั้น candy ปั้นสัตว์เลี้ยง ถามผู้โดยสารที่เวลาดีกว่านะครับผมเนาะมันจะคุ้มกว่านะในมองในความคุ้มของผมนะครับผมจะเป็นคนเล่นที่ค่อนข้างที่จะแบบประหยัดนิดนึงเล่นที่มัน safe safe กับตัวเองนิดนึงไม่ค่อยไปอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับก็มีเซตไหนก็เล่นไปก่อนอะไรประมาณไปเนาะก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบอกไว้เท่านี้นะครับใครที่กำลังจะปั้นก็คิดดีๆนิดนึงนะครับเนาะก็จะปั้นก็ได้ไม่ปั้นก็ได้แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับก็มาพูดให้ฟังเฉยๆเผื่อแบบ จะได้แบบ บางทีแล้วบางคนแบบได้แค่มุมเดียวก็อาจจะอยากปั้นเลยแต่ลองฟังหลายๆมุมผมอยากจะให้ลองฟังแบบทั้งมุมน่าปั้นบ้างไม่น่าปั้นบ้างให้ฟังไปหลายๆมุมนะครับก็อยากปั้นก็ได้นะครับหรือไม่ปั้นก็ได้แล้วแต่ทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ